แจมหล่อมากอ่ะ <laughs> ดีค่ะ
ได้ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ได้ โอ้มาเยอะนี่วันนี้ อะไรนะครับ ทุกวันนี่ทุกวัน
แจมผอมลงอ่ะวันนี้
น้องน่าจะได้
อุ้ย
โปรโมท ไอซีรีส์
อุ้ยมือสั่นแล้วนี่
กี่วันแล้วครับ รอดูแม่ ผมก็ อยากถามแม่
เซลฟี่เซลฟี่
รอมันมีคิว on air แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
ไม่ช้า
อ๋อไม่ต้องเข้าใจว่ามันมีคิวของเรื่องก็รอ เราก็ต่อแถวกับเขา เราเป็นแทรกคิวไม่ได้ มาจากชุมพร ครับผมรอมาจากชุมพรเลยเหรอ ยังโอ้แม่ผมถามผมไป2 วันที่แล้ว ผมจำได้อยู่ว่า แม่ผมถามเองว่าบ้านเสร็จหรือยัง2 วันผมเสร็จแล้ว ยัง อ๋อแล้วนี่มีใครจัดของได้
ให้ไปดูก็ให้ดูกันพร้อมกันนี่แหละยืนไม่ได้กลับ
ถ้าผมลดลงกว่านี้อีกนะหน้า ไม่คือตอนนี้ผมบอกเทรนเนอร์โปรแกรมทำโปรแกรมที่แบบ ให้มันสามารถอยู่ตรงนี้ได้นานๆแต่ว่าพอลดลงไปแล้ว แล้วก็แบบ อ่ะ
ถ่ายรูป
แม่เขาเลื่อนตั๋วแล้ว
แม่ก็ต้องเลื่อนตั๋ว เลื่อนตั๋วแม่เลื่อนตั๋ว
ไม่ได้แต่ว่า19แล้วจะมี
อ่ะแม่เลื่อนตั๋ว
วันเกิดเราอ่ะอยากมาจังเลย
อะไรครับ มีงาน ผมว่ารายละเอียดผมไม่รู้ เดี๋ยวรอ
อยากถ่ายรูปคู่กับแก
ซีรีส์ออกมา
แจมค่ะ
แม่อย่าเพิ่งดันมา
แม่ดันมาอายุไม่ใช่น้อยๆนะ
แก้มหักเลยเนี่ย กระดูกไม่ดี จะออกให้จะออกได้นะของแม่แม่
แจมค่ะ
แจมหันหน้ากล้องนิดนึงแจม มองกล้องหน่อยลูก
พี่แจม แจม
พี่แจมทำหน้านิ่งให้ดูหน่อย
แจมยิ้มหน่อย
พี่แจมทำหน้านิ่งให้ดูหน่อย
น้องแจมอยู่ดีไม่แห้งได้ลูกเด้อ
อันนิ่งแล้วใช่ไหม
แจมค่ะขอใจหน่อย
แล้ว เดี๋ยวผีก็หลอก
แจมขอใจหน่อยครับ
สวยสวยเหรอต้องบอกว่าสวยเหรอ
ให้พี่ให้แม่ให้เสียงให้แม่ไอ้นั่นหน่อย
ยังครับยังครับ
แจมค่ะ
โอ้ไปแล้วแล้ว
อ๋อบลูทูธ
แจมค่ะ
ไม่มีแต่มุดไปหา
แจมฝั่งนี้แป๊บนึง
กำลังใจหน่อย
น้องแจ
แจมค่ะขอใจหน่อยค่ะไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน
น้องแจมจับมือหน่อย
พูดเลยครับ
แจมไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนนะ
โอ้ยช่วงหน้าฝนนกจะเป็นหวัดบ่อย
แม่จูฝากมา อ่ะแล้วแจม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 เอาตังค์ให้แม่บาท
อะไร
ไม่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 
ไม่ใช่หมายถึงเอาคืน มันเป็นเคสมันเป็นเคส
ไม่เป็นไร
ถ่ายตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ
ครับเนาะ
แจมบ๊ายบายนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปละไปละไป